เก้า วิธีลดความดันโลหิตด้วยตนเองโดยไม่ต้องพึ่งยา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีอะไรจะบอก ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดปุ่มติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วเราไปชมกันเลย โรคความดันโลหิตสูง ถือว่าเป็นโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะ บางคนอาจจะมองว่าไม่เป็นอันตราย แต่คุณรู้หรือไม่ว่าหากควบคุมความดันโลหิตไม่ได้ อาจจะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคไตล้มเหลว เพราะฉะนั้นหากใครเป็นโรคความดันโลหิตสูง ควรควบคุมความดันให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ บางคนหากสูงมากๆ คุณหมอจะให้ทานยาควบคุมความดันโลหิตนะคะ แต่วันนี้เราจะมาบอกวิธีทำอย่างไรที่จะสามารถควบคุมความดันโลหิตได้โดยไม่ต้องพึ่งยา หรือคนที่ทานยาก็จะสามารถลดปริมาณยาที่ทานลงได้นะคะ วิธีที่ว่ามีอะไรบ้าง อ้อ ความดันปกติของคนเรา ตัวบนไม่ควรจะเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ และตัวล่างไม่ควรจะเกิน เก้าสิบ มิลลิเมตรปรอทนะคะ ข้อที่หนึ่ง ลดการกินเค็ม คนไทยส่วนใหญ่ทานอาหารรสจัดมากๆนะคะ โดยเฉพาะรสเค็มจัด แต่ทางองค์การอนามัยโลกกำหนดปริมาณของโซเดียมที่ควรบริโภคต่อวันไว้ที่ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันนะคะ คิดง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นเกลือแกงก็จะอยู่ที่ หนึ่ง ช้อนชา น้ำปลาหรือซีอิ๊วขาว สามถึงสี่ ช้อนชา โดยในน้ำปลาหรือซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนชา จะมีปริมาณโซเดียม สามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ ถ้าจะให้แน่ใจก็ดูที่ข้างขวดได้นะคะ แล้วผงชูรสที่เราชอบทานกัน ผงชูรส หนึ่ง ช้อนชา มีโซเดียมถึง ห้าร้อย มิลลิกรัมเลยนะคะ เชื่อว่าแต่ละคนทานเยอะกว่านี้แน่นอนเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงควรลดปริมาณโซเดียมลงนะคะ เพราะโซเดียมในอาหารจะทำให้ความดันเลือดสูงขึ้น ดังนั้นไม่ควรทานอาหารรสเค็มจัด อาหารรมควัน แฮม ไส้กรอก อาหารดองนะคะ และไม่ควรเติมน้ำปลาหรือซอสปรุงรสเวลาไปทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่สำคัญควรงดอาหารรสหวานด้วยเช่นกัน เช่น น้ำอัดลม ขนมหวาน ไอศกรีม เค้ก เข้าใจว่าเป็นเรื่องยากนะคะ แต่ควรเริ่มจากลองลดการปรุงอาหารให้น้อยลงครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราจะเริ่มคุ้นชินกับรสชาติอาหารที่จืดๆไปเองนะคะ เอาใจช่วยนะคะ ข้อที่สอง ลดความเครียด การลดความเครียดอาจจะเป็นเรื่องยากในปัจจุบัน แต่ความเครียดมีผลต่อความดันโลหิตเป็นอย่างมากนะคะ ทำให้ความดันสูงขึ้นได้ เพราะฉะนั้นหากใครมีภาวะเครียด ลองทำสมาธิหรือนั่งสมาธิ หรือลองฝึกโยคะดูก็ได้นะคะ เพราะจากกรณีศึกษาพบว่าการกระทำทั้งสองอย่างนี้สามารถลดความเครียดที่ต้องเจอในแต่ละวันได้ดีทีเดียวเลยนะคะ ข้อที่สาม ควรพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดจริงๆนะคะ โดยเฉพาะในผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง ควรนอนให้เพียงพออย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน เพราะการพักผ่อนน้อยก็เป็นสาเหตุสำคัญที่จะทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้นะคะ ข้อที่สี่ ลดน้ำหนัก ความอ้วนเป็นปัญหาที่ทำให้เกิดโรคต่างๆเป็นจำนวนมาก ซึ่งการลดน้ำหนักตัวให้เหมาะสม สามารถลดความดันโลหิต และความเสี่ยงต่อปัญหาโรคที่พร้อมจะเกิดกับความอ้วนได้อีกหลายชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคไขมันในหลอดเลือดนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติจะดีที่สุดนะคะ ข้อที่ห้า งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หากใครดื่มสุราเป็นประจำ ควรลดปริมาณเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้ลดลง หรือไม่ดื่มเลยก็จะเป็นผลดีกับตัวคุณมากๆนะคะ หรือหากอดใจไม่ไหว ก็ควรดื่มเหล้า เบียร์ ไวน์ได้ ไม่เกินวันละหนึ่งแก้วเท่านั้นนะคะ เพราะแอลกอฮอล์จะยิ่งกระตุ้นให้ความดันเลือดสูงขึ้น ดังนั้นทางที่ดีที่สุดควรงดการดื่มแอลกอฮอล์ไปเลยนะคะ ข้อหก งดสูบบุหรี่ เป็นที่ทราบกันดีว่าการสูบบุหรี่เป็นอันตรายมากแค่ไหน และแน่นอนว่าทำให้ความดันโลหิตของคุณเพิ่มขึ้นด้วยแน่นอน เพราะจะเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจที่สูงขึ้น หากสูบบุหรี่เป็นระยะเวลานาน สารเคมีในบุหรี่จะเพิ่มความดันโลหิต โดยการทำลายผนังหลอดเลือด และทำให้หลอดเลือดแดงมีปัญหานะคะ นอกจากนี้ออกซิเจนที่ไปเลี้ยงหัวใจก็ยังจะลดลงด้วย ทั้งนี้แม้แต่บุหรี่แบบไลท์ก็ไม่ควรสูบ เพราะไม่สามารถลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้เลยนะคะ ข้อที่เจ็ด ควรออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพราะการออกกำลังกายเป็นประจำเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่สามารถทำได้ และทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้น และช่วยควบคุมความดันโลหิตไม่ให้สูงเกินไปได้ด้วยนะคะ แถมยังเป็นการเผาผลาญพลังงานส่วนเกินในร่างกาย โดยเฉพาะไขมัน ควรหมั่นออกกำลังกายประมาณวันละ สามสิบ นาที หรืออย่างน้อยควรออกกำลังกายให้ได้สัปดาห์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีนะคะ และการออกกำลังกายที่แนะนำเช่น การเดินเร็ว การวิ่ง หรือการเต้นแอโรบิกนะคะ หากทำได้สม่ำเสมอ นอกจากความดันจะลดแล้ว น้ำหนักยังจะลดลงอีกด้วยนะคะ สุขภาพดี แถมยังได้รูปร่างดีกลับคืนมาอีกด้วย ข้อที่ แปด การรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ ควรกินอาหารที่อุดมไปด้วยธัญพืช ผลไม้ที่มีรสไม่หวานนะคะ ผักและผลิตภัณฑ์นมไขมันต่ำ เพื่อลดความดันโลหิต และควรพยายามเน้นที่จะกินอาหารที่อุดมไปด้วยโพแทสเซียม เนื่องจากโพแทสเซียมจะช่วยลดผลกระทบของโซเดียมต่อความดันโลหิตได้นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดต้องลดปริมาณโซเดียมในร่างกายให้ได้นะคะ ก็คืองดกินเค็มนั่นเอง ข้อที่ เก้า ลดเครื่องดื่มประเภทชากาแฟ ชากาแฟสามารถทานได้นะคะ แต่ในปริมาณน้อย ไม่ควรทานเกิน หนึ่ง แก้วต่อวัน และทางที่ดีควรเป็นชาที่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ และถ้าหากเป็นกาแฟก็ควรทานเป็นกาแฟดำจะดีที่สุด เห็นไหมล่ะคะว่าการปรับพฤติกรรมที่กล่าวมาข้างต้น เรียกได้ว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการลดความดันโลหิตเลยนะคะ ถ้าคุณแค่พยายามทานอาหารให้สมดุล ผลที่ได้อาจจะเกิดขึ้นช้าสักหน่อย แต่ถ้าหากคุณเลือกรับประทานอาหารที่ช่วยลดความดันโลหิต พร้อมทั้งปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินชีวิตควบคู่ไปด้วย ความดันของคุณจะลดลงเร็วขึ้นอีกหลายเท่าเลยทีเดียว คุณจะได้ภูมิใจในตัวเองว่าที่ทำมาทั้งหมดเห็นผลนะคะ แต่ข้อสำคัญใครที่ทานยาอยู่ อย่าหยุดยาหรือลดยาเองนะคะ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะ เอาใจช่วยนะคะ เราอยากเห็นทุกคนมีสุขภาพดี ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าหากคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ส่งต่อให้เพื่อนๆของคุณได้ดูกันด้วยนะคะ เพราะเพียงแค่คุณแชร์ หนึ่งแชร์ ก็จะสามารถช่วยให้คนอื่นๆมีสุขภาพดีขึ้นได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ